สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูไม้แล้วก็กระถางที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ใบนี้ก็จะเป็นกระถางกางเกงยีนนะครับทำจากกางเกงยีน อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่ทำจากถุงมือเก่านะครับ จะเป็นชวนชมไม้สีครับ นี่ก็จะเป็นกระถางเถาวัลย์นะครับ ปลูกด้วยต้นโพครับที่อยู่ด้านบน นี่ก็จะเป็นพู่จอมพลนะครับของพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางลอยนะครับ ก็จะเป็นพู่จอมพลนะครับ ในกระถางลอย แล้วก็กระถางอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกครับ อันนี้ก็จะเป็นดาวล้อมเดือนครับ ตามด้วยน้ำตกจำลองนะครับ แล้วก็กระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับปลูกมะขามนะครับ กระถางลอยครับ ก็จะเป็นมะขามนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกจำลอง ตามด้วยกระถางลอยครับปลูกด้วยมะขามนะครับ กระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อันนี้ต้นไม้ยังไม่ฟื้นนะครับ เดี๋ยวรอต้นไม้ฟื้นกันครับ ต้นกลางครับเกาะตุ๊กตา ต้นโพครับผม นี่ก็ต้นโพครับบอนดำครับ แล้วก็ไซครับไซไทเกอร์หรือไซเกาหลีนะครับ มาชมรากครับ แล้วก็สวนป่ามะขามครับผมต้นนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่แคะนะครับ ในกระถางเถาวัลย์มะขามกึ่งตกกระถางนะครับ โพนะครับ นี่ก็จะเป็นโมกช้อนเงินช้อนทองครับรากเกาะหิน โพแบบบิดๆแล้วก็โพกำลังสร้างครับ ตอนนี้ขึ้นโครงสร้าง ต้นนี้จะเป็นแคนานะครับ ตอนนี้จะเป็นโพครับ ตะโกโคนคู่ จิกเศรษฐีครับ มะม่วงก็มีครับ อันนี้จะเป็นมะเดื่อนะครับ เชอรี่แคะ เฟื่องฟ้าครับ ไซไทเกอร์ เข็มบนกระถางลอย หางนกยูงในกระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ แล้วก็มะขามตกกระถางใน กระถางถุงมือพลาสติกเก่านะครับ ฝรั่งกิมจู นี่จะเป็นจิกน้ำครับ ต้นหม่อนกำลังออกลูกเลยครับ มะยมกระถางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็ต้นกลางเกาะตุ๊กตาครับ นี่ก็จะเป็นน้อยหน่านะครับ กำลังขึ้นโครงสร้างกำลังเลี้ยงต้นอยู่ครับ เข็มแดงครับ แล้วก็โพทะเล นี่ต้นไทรครับ เข็มเหลือง อันนี้จะเป็นเข็มเหลืองนะครับในกระถาง ตอไม้เทียม ต้นโพครับ มะขามลีลา มะขามนะครับ นี่ก็มะขามครับ ต้นมะขามครับผม มะขามทรงกระจกร้าว หัวใจเศรษฐีครับ นี่ก็จะเป็นชวนชม มุมนี้ก็จะเป็นมุมชวนชมนะครับ แต่ก็ผสมผสานกัน หางนกยูงครับในกระถางลอย ต้นโพครับ ดัดกับเหล็ก ต้นนี้จะเป็นมะขามนะครับ มาชมต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายกันครับ มะขามลีลา ดูรากของเขาครับ ครับผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณครับ